สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอสวนผักกันอีกคลิปครับ พอดีมี FC ทาง TikTok ถามเข้ามาว่าให้ขยายความของคำว่าปุ๋ยให้ฟังหน่อย ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นให้ทราบก่อนนะครับ ว่าสรรพสิ่งบนโลกนี้ไม่มีวันจากโลกนี้ไปครับสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ทุกอย่างล้วนแล้วเป็นปุ๋ยหมดครับ ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งสิ่งนั้นจะมีเวลาการผุพังเร็วช้าต่างกันครับ โดยปุ๋ยหรือว่าธาตุอาหารก็จะได้มาจากอินทรีย์วัตถุหรือว่าสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือว่าสัตว์ต่างๆ ที่อยู่บนโลกใบนี้ของเราครับ และอีกส่วนหนึ่งก็จะได้มาจากอนินทรีย์วัตถุอย่างเช่น พวกหินแร่ หรือว่าพวกปูนครับ ซึ่งสิ่งมีชีวิตต่างๆ ได้ใช้ปุ๋ยหรือว่าใช้พลังงานร่วมกันมาตั้งแต่หลายพันล้านปีก่อนมาแล้วครับ โดยมีพืชเป็นสิ่งมีชีวิตแรกที่สังเคราะห์แสงได้สร้างน้ำตาลสร้างพลังงาน ปรับอากาศ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตในดิน ในน้ำและบนบกได้กินได้ใช้ สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นครับ เมื่อสิ่งมีชีวิตตายลงธาตุอาหารและพลังงานต่างๆ ก็จะกลับลงสู่ดิน และระเหยขึ้นไปกับน้ำกับอากาศอีกรอบครับ ซึ่งวงจรนี้จะไม่มีวันสิ้นสุดครับ ตราบจนถึงวันสิ้นโลกของเรากันเลยทีเดียว กลับมาเข้าเรื่องปุ๋ยกันครับ ปุ๋ยคืออะไร ปุ๋ยคือสารอินทรีย์หรือว่าสารอนินทรีย์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่าทำขึ้นมาเอง โดยทำขึ้นมาใช้เพื่อเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้แก่พืชครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำขึ้นมาจากวิธีใดก็ตาม หรือว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในดิน เพื่อเป็นการบำรุงพืชของเราให้เจริญเติบโตครับ โดยปุ๋ยจะแบ่งเป็น 3 ชนิดหลักๆ ก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยชีวภาพครับ ซึ่งปุ๋ยชนิดแรกนั้นก็คือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์จะได้มาจากอินทรีย์วัตถุหรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆ ครับ โดยการนำเอาทุกๆสัดส่วนของพืชและสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นแบบสดหรือแบบแห้งครับนำมาหมักบดสับ แช่ทำให้ชื้น หรือว่านำมาวางให้ผุพังย่อยสลายไปเอง ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหรือมูลสัตว์ต่างๆนำมาใส่ในแปลงปลูก หรือว่าการหว่านเมล็ดพืชตระกูลถั่วหรือพืชต่างๆ ในแปลงปลูก เมื่อหว่านแล้วงอกเสร็จโตเต็มที่ แล้วทำการไถกลบ ซึ่งวิธีการเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้เช่นกันครับ ปุ๋ยชนิดต่อมาก็คือปุ๋ยเคมีครับ โดยปุ๋ยเคมีนั้นจะได้มาจากสารอนินทรีย์ หรือว่าอินทรีย์สังเคราะห์ ซึ่งนั่นจะรวมไปถึงปุ๋ยเชิงเดี่ยว ปุ๋ยเชิงผสม และปุ๋ยเชิงประกอบ และปุ๋ยอินทรีย์ที่มีปุ๋ยเคมีผสมอยู่ด้วย แต่นั่นไม่ได้รวมถึงปูนขาว ปูนมาร์ล ปูนพลาสเตอร์ และยิปซัมครับ โดยปุ๋ยเคมีอินทรีย์สังเคราะห์นั้นก็คือปุ๋ยยูเรียครับ เป็นอีกหนึ่งปุ๋ยเชิงเดี่ยวก็คือสูตร 4600 ครับ ซึ่งมีกระบวนการผลิตมาจากอากาศ โดยดึงอากาศเข้ามา มาลดอุณหภูมิเพิ่มความดัน ก็จะได้เป็นก๊าซไนโตรเจนและก๊าซออกซิเจน จากนั้นก็จะนำมาทำปฏิกิริยาทางเคมีกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก็จะได้เป็นปุ๋ยเชิงเดี่ยวหรือว่าปุ๋ยยูเรียมาให้เราใช้ในปัจจุบันครับ และปุ๋ยเคมีเชิงเดี่ยวอีกหนึ่งชนิดก็คือ ปุ๋ยสูตร 0060 ครับ หรือว่าปุ๋ยโพแทสเซียมนั่นเอง ซึ่งปุ๋ยตัวนี้ก็จะผลิตมาจากอนินทรีย์ครับ อนินทรีย์ก็คือแร่ โดยจะผ่านกระบวนการทางเคมีเช่นเดียวกันครับ ปุ๋ยตัวต่อมาก็คือปุ๋ยเชิงประกอบ ปุ๋ยเชิงประกอบก็คือปุ๋ยเคมีที่ทำขึ้นด้วยการทำปฏิกิริยาทางเคมี จนได้เป็นปุ๋ยเคมีที่มีธาตุอาหารหลักอย่างน้อย 2 ธาตุขึ้นไป อย่างเช่นปุ๋ยเคมีสูตร 18 46 0 และสูตร 13 0 46 ครับ ปุ๋ยตัวต่อมาก็คือปุ๋ยเชิงผสม ปุ๋ยเชิงผสมก็คือปุ๋ยเคมีที่ได้มาจากการผสมปุ๋ยเคมีประเภทต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อให้ได้ปุ๋ยเคมีสูตรที่มีธาตุอาหารตามที่เราต้องการ ซึ่งอาจจะเป็นปุ๋ยเชิงผสมแบบเนื้อเดียวกัน หรือจะเป็นปุ๋ยเชิงผสมแบบคลุกเคล้า อย่างเช่นปุ๋ยสูตร 16 20 0 16 16 8 และสูตร 13 13 21 ครับ เสริมท้ายด้วยอีกหนึ่งชนิดครับ ก็คือปุ๋ยอินทรีย์เคมี ปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็คือปุ๋ยเคมีที่มีการผสมปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีเข้าด้วยกัน โดยมีธาตุอาหารหลักอย่างน้อย 2 ธาตุขึ้นไป ซึ่งแต่ละธาตุจะมีปริมาณธาตุอาหารไม่ต่ำกว่า 3% รวมกันแล้วมีปริมาณธาตุอาหารตั้งแต่ 12% ขึ้นไป และมีปริมาณอินทรีย์วัตถุ 10% ขึ้นไป อย่างเช่นปุ๋ยสูตร 12 63 12 33 และสูตร 939 ครับ และปุ๋ยชนิดสุดท้ายก็คือปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยชีวภาพก็คือการใช้จุลินทรีย์มาใช้ในการปรับปรุงดินทางชีวภาพ ทั้งทางกายภาพทั้งทางเคมีชีวะ โดยการใช้จุลินทรีย์เพื่อทำการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆ ซึ่งจุลินทรีย์เหล่านี้จะช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารจากพืช จากอินทรีย์วัตถุและอนินทรีย์วัตถุ โดยสิ่งมีชีวิตสองชนิดนี้นั้นก็คือเชื้อไรโซเบียม และสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินครับ ซึ่งนั่นจะสามารถเพิ่มธาตุไนโตรเจนให้กับดินและพืชของเราได้ พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการใส่สิ่งมีชีวิตมากับปุ๋ยด้วยครับ และนั่นก็คือความหมายของคำว่าปุ๋ยครับ มาขยายความหมายให้เข้าใจง่ายๆ ครับ คลิปนี้ผมจะนำใบไม้ไผ่ไปคลุมหน้าดินที่สวนครับ โดยผมจะแยกชิ้นใหญ่กองไว้ต่างหาก รองลงมาก็เป็นชิ้นเล็กๆ หน่อยครับ จากนั้นก็จะเป็นหน้าดินที่เขากำลังย่อยสลาย ซึ่งใบไม้ไผ่หรือว่าหน้าดินเหล่านี้ก็เป็นปุ๋ยเช่นเดียวกันครับ โดยตำแหน่งที่ผมทำอยู่นี้ ผมกะว่าจะลงกระชายครับ เนื่องจากข้างๆ บริเวณนี้จะเป็นกอไผ่ครับ ซึ่งดินของเขาจะร่วนซุยดีมาก เหมาะสำหรับการปลูกกระชายครับ โดยกระชายนั้นจะไม่ชอบแสงแดดเต็มวันมากเท่าไหร่ครับ และชอบดินที่ร่วนซุยและดินที่อุดมสมบูรณ์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาแชร์เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม ไม่มากก็น้อยครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเอสวนผักด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ